คุณเคยคิดไหมคะว่า อาหารชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญจากถุงหนังกระเพาะสัตว์ในยุคโบราณ จะกลายมาเป็นซุปเปอร์ฟู้ดที่ครองใจคนรักสุขภาพทั่วโลก เป็นแหล่งรวมของกองทัพจุลินทรีย์มีชีวิตที่ช่วยให้ลำไส้ของเราแข็งแรง และยังเป็นอาหารที่ทำให้ผู้ที่แพ้แลคโตสสามารถดื่มด่ำกับรสชาติของนมได้อย่างปลอดภัย นั่นคือโยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ตธรรมดา กรีกโยเกิร์ต หรือโยเกิร์ตโปรไบโอติก วัตถุดิบนี้มีเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และเคล็ดลับการกินที่ล้ำลึกซ่อนอยู่ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงศาสตร์แห่งการหมักที่เปลี่ยนนมวัวธรรมดาให้กลายเป็นขุมพลังเพื่อสุขภาพ ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง World Ingredient Library คลังวัตถุดิบโลกอีกครั้งนะคะ ช่องที่เชื่อว่าเบื้องหลังความอร่อยทุกคำ มีวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมรอให้เราค้นพบค่ะ และวันนี้เราจะมาเปิดตำราของโยเกิร์ต เพื่อทำความเข้าใจบทบาทของจุลินทรีย์เล็กๆ ที่มีอิทธิพลต่อสุขภาพของเราอย่างมหาศาล โยเกิร์ตไม่ใช่แค่ของหวาน แต่คือวัฒนธรรมอาหารที่มีชีวิตค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะคุณจะมองโยเกิร์ตในตู้เย็นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ คำว่าโยเกิร์ตมาจากภาษาเติร์กโบราณ หมายถึงสิ่งที่จับตัวเป็นก้อนหนืดค่ะ จุดกำเนิดโดยบังเอิญ เชื่อกันว่าโยเกิร์ตเกิดขึ้นเมื่อกว่า 5,000 ปีที่แล้ว ในแถบเมโสโปเตเมีย หรือเทือกเขาคอเคซัส โดยบังเอิญค่ะ เมื่อชาวร่อนเร่พเนจร ใช้ถุงหนังแกะในการเก็บนมวัวหรือนมแพะ ความร้อนจากแสงแดดและเอนไซม์ที่ตกค้างอยู่ในถุงหนัง ได้สร้างสภาวะที่สมบูรณ์แบบให้แบคทีเรีย เปลี่ยนน้ำตาลแลคโตสในนม ให้กลายเป็นกรดแลคติก นมจึงแข็งตัวและมีรสเปรี้ยว นั่นแหละค่ะ คือโยเกิร์ตก้อนแรกของโลก การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ โยเกิร์ตเป็นที่รู้จักแพร่หลายในยุโรปตะวันออก โดยเฉพาะบัลแกเรีย ซึ่งเป็นประเทศที่นักวิทยาศาสตร์ชื่อดัง เอลี เมชนิคอฟ ค้นพบว่าชนชาติบัลแกเรียนมีอายุยืนยาว เพราะการบริโภคโยเกิร์ตที่มีจุลินทรีย์ Lactobacillus bulgaricus และ Streptococcus thermophilus และนี่คือจุดเริ่มต้นของการทำโยเกิร์ตเชิงพาณิชย์ในศตวรรษที่ 20 ค่ะ ปัจจุบัน ตลาดโยเกิร์ตทั่วโลกมีมูลค่าสูงมาก และเป็นตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยเทรนด์สุขภาพ ประเภทและมูลค่า โยเกิร์ตถูกแบ่งเป็นหลายประเภทเพื่อตอบสนองผู้บริโภค เช่น โยเกิร์ตธรรมดา โยเกิร์ตพร้อมดื่ม และกรีกโยเกิร์ตที่กำลังมาแรงที่สุด เพราะมีโปรตีนสูงกว่าแบบธรรมดาถึงเกือบ 2 เท่า และมีน้ำตาลน้อยกว่า การตลาดเชิงสุขภาพ ผู้ผลิตแข่งกันนำเสนอโยเกิร์ตที่มีปริมาณโปรไบโอติกสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยเน้นไปที่ประโยชน์ต่อสุขภาพลำไส้และภูมิคุ้มกัน ซึ่งทำให้โยเกิร์ตไม่ได้เป็นแค่อาหาร แต่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดหนึ่งไปแล้วค่ะ การแข่งขันเรื่องส่วนผสม โยเกิร์ตสูตรใหม่ๆ เริ่มใช้นมจากพืช plant-based เช่น นมอัลมอนด์ นมถั่วเหลือง หรือน้ำกะทิ ในการหมัก เพื่อเจาะตลาดผู้บริโภคมังสวิรัติและผู้ที่แพ้โปรตีนนมวัว dairy allergy หัวใจของการทำโยเกิร์ต คือกระบวนการทางจุลชีววิทยาที่เรียกว่าการหมักแลคโตสค่ะ พระเอกนางเอกคู่สำคัญ โยเกิร์ตมาตรฐานต้องมีจุลินทรีย์หลัก 2 ชนิด คือ Lactobacillus bulgaricus และ Streptococcus thermophilus กลไกการทำงานร่วมกัน จุลินทรีย์ทั้งสองชนิดนี้ทำงานร่วมกันอย่างน่าทึ่งค่ะ S. thermophilus จะเติบโตก่อน โดยเปลี่ยนน้ำตาลแลคโตสให้เป็นกรดแลคติก ทำให้ pH ของนมลดลง L. bulgaricus ชอบสภาวะที่เป็นกรด จึงเจริญเติบโตตามมา และสร้างสารที่มีรสชาติ และกลิ่นหอมเฉพาะตัวของโยเกิร์ต ผลลัพธ์ กรดแลคติกที่เกิดขึ้นจะทำปฏิกิริยากับโปรตีนเคซีนในนม ทำให้โปรตีนจับตัวเป็นก้อนหนืด ที่เราเรียกว่า curd หรือเนื้อโยเกิร์ตนั่นเอง โยเกิร์ตมีมิติการใช้งานในครัวที่หลากหลายมากกว่าแค่การกินกับผลไม้ค่ะ 1. แทนมายองเนส ครีมเปรี้ยว ใช้กรีกโยเกิร์ตรสธรรมชาติ แทนมายองเนส หรือครีมเปรี้ยว sour cream ในการทำ dip หรือสลัด เพื่อลดไขมันและเพิ่มโปรตีน เช่น การทำซอสทัตซิกี้ของกรีก ที่ใช้โยเกิร์ตผสมแตงกวาและกระเทียม 2. เครื่องเทศในอาหารอินเดีย โยเกิร์ตเป็นหัวใจสำคัญของอาหารอินเดียและปากีสถานหลายเมนู ทั้งในลัสซี่ เครื่องดื่มโยเกิร์ตปั่น หรือการใช้หมักเนื้อสัตว์ในทานดูรี และเป็นส่วนประกอบหลักในซอสเคอรี่ เพื่อให้เกิดความเข้มข้นและความเปรี้ยวอมนุ่ม 3. ส่วนผสมเบเกอรี่ ใช้โยเกิร์ตแทน buttermilk ในการทำขนมอบ เช่น มัฟฟิน หรือเค้ก เพราะความเป็นกรดของโยเกิร์ตจะทำปฏิกิริยากับเบกกิ้งโซดาทำให้ขนมขึ้นฟูและเนื้อนุ่มชุ่มชื้นขึ้นมากค่ะ มาปรับการกินโยเกิร์ตให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อร่างกายกันค่ะ เพื่อสุขภาพลำไส้ที่ดีที่สุด ควรเลือกโยเกิร์ตที่มีป้ายระบุว่ามี Live and Active Cultures หรือจุลินทรีย์มีชีวิต และควรเลือกชนิดที่มีน้ำตาลต่ำหรือรสธรรมชาติ การลดน้ำหนักหรือสร้างกล้ามเนื้อ กรีกโยเกิร์ตคือตัวเลือกที่ดีที่สุด เพราะให้ความรู้สึกอิ่มนาน เนื่องจากมีโปรตีนสูงกว่า และช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ แก้ปัญหาท้องผูกหรือท้องเสีย โยเกิร์ตมีบทบาทในการช่วยปรับสมดุลของระบบนิเวศในลำไส้ gut microbiome ซึ่งช่วยป้องกันและบรรเทาอาการท้องผูกหรือท้องเสียที่เกิดจากความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ค่ะ สรุปคุณและโทษของโยเกิร์ตที่เราควรรู้ก่อนบริโภคค่ะ ประโยชน์ The Probiotic Power ช่วยย่อยแลคโตส จุลินทรีย์ในโยเกิร์ตช่วยย่อยน้ำตาลแลคโตสไปแล้ว ทำให้ผู้ที่มีภาวะแพ้แลคโตสหรือ lactose intolerance สามารถบริโภคโยเกิร์ตได้ดีกว่าการดื่มนมสดค่ะ แคลเซียมและโปรตีนสูง เป็นแหล่งแคลเซียมชั้นดีที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน และเป็นแหล่งโปรตีนที่ดูดซึมง่าย กระตุ้นภูมิคุ้มกัน โปรไบโอติกช่วยเสริมสร้างเยื่อบุลำไส้ให้แข็งแรง ซึ่งลำไส้ถือเป็นฐานทัพสำคัญของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเราค่ะ X โทษ ข้อควรระวัง The Hidden Sugar น้ำตาลและสารปรุงแต่ง โยเกิร์ตหลายยี่ห้อ โดยเฉพาะแบบปรุงรส Flavored Yogurt มีปริมาณน้ำตาลสูงมาก ซึ่งทำลายประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งหมดได้ ควรตรวจสอบฉลากโภชนาการให้ดี ไขมัน โยเกิร์ตบางชนิดอาจมีไขมันสูง ควรเลือกสูตรไขมันต่ำ หรือแบบที่ระบุปริมาณไขมันชัดเจน หากกำลังควบคุมน้ำหนัก โยเกิร์ตปลอม มีผู้ผลิตบางรายเติมสารให้ความแข็งตัว หรือสารเพิ่มความหนืด แทนที่จะใช้กระบวนการกรองตามธรรมชาติ ดังนั้นควรเลือกซื้อจากผู้ผลิตที่น่าเชื่อถือเท่านั้นค่ะ มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยค่ะ ถ้าคุณอยากเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโยเกิร์ตอย่างแท้จริง ต้องเข้าใจ 3 ข้อนี้ค่ะ 1. โปรไบโอติกไม่ได้เท่ากันทั้งหมด ความแตกต่างของสายพันธุ์ จุลินทรีย์โปรไบโอติกแต่ละสายพันธุ์ให้ประโยชน์ที่แตกต่างกัน เช่น Lactobacillus casei และ L. rhamnosus มักเน้นเรื่องระบบทางเดินอาหารและการขับถ่าย Bifidobacterium มักเน้นเรื่องภูมิคุ้มกันและการป้องกันลำไส้อักเสบ ปริมาณขั้นต่ำ องค์การอาหารและยาหลายประเทศ แนะนำให้โยเกิร์ตต้องมีปริมาณจุลินทรีย์มีชีวิตอย่างน้อย 16 CFU ต่อกรัม เพื่อให้มีคุณสมบัติเป็นโปรไบโอติก ดังนั้นอย่าดูแค่ชื่อ แต่ต้องดูปริมาณและชนิดของเชื้อที่ระบุบนฉลากด้วยค่ะ 2. ความลับของการทำกรีกโยเกิร์ตที่แท้จริง การกรองเวย์ Whey Separation กรีกโยเกิร์ตที่แท้จริงไม่ได้หนาเพราะใส่สารเพิ่มความหนืด แต่หนาเพราะผ่านกระบวนการกรองน้ำเวย์ของเหลวสีเหลืองออกไปถึง 3 รอบ ซึ่งเป็นการทิ้งน้ำตาลแลคโตสและน้ำบางส่วนออกไปทำให้เหลือแต่โปรตีนเคซีนเข้มข้น ผลพลอยได้ เวย์ น้ำเวย์ที่ถูกกรองออกมานั้น สามารถนำไปใช้เป็นส่วนผสมในสมูทตี้ หรือใช้แทนน้ำในซุป เพราะมันอุดมไปด้วยโปรตีนเวย์และแร่ธาตุค่ะ 3. การควบคุมอุณหภูมิคือหัวใจของการหมัก fermentation temperature อุณหภูมิวิกฤต จุลินทรีย์ L. bulgaricus และ S. thermophilus ทำงานได้ดีที่อุณหภูมิประมาณ 40-45 องศาเซลเซียส อุ่นกว่าอุณหภูมิร่างกายเล็กน้อย การทำโฮมเมด หากต้องการทำโยเกิร์ตเองที่บ้าน การควบคุมอุณหภูมิที่คงที่ตลอดการบ่มประมาณ 6-12 ชั่วโมง คือปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะทำให้โยเกิร์ตจับตัวเป็นก้อนเนียน ไม่แยกชั้น และได้รสเปรี้ยวที่ลงตัวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน โยเกิร์ตหนึ่งถ้วยเล็กๆ มีเรื่องราวของการเดินทางนับพันปี และการทำงานร่วมกันของจุลินทรีย์ที่ซับซ้อนมากเลยใช่ไหมคะ ครั้งหน้าเวลาคุณตักโยเกิร์ตเข้าปาก ลองนึกถึงกองทัพโปรไบโอติกที่กำลังทำงานอย่างขยันขันแข็ง เพื่อสุขภาพลำไส้ของคุณดูนะคะ ถ้าคุณสนุกกับการเปิดโลกของวัตถุดิบไปพร้อมๆกับเราแบบนี้ และอยากให้ความรู้ที่ดีเหล่านี้ส่งต่อไปถึงคนอื่นๆ ได้อีกเยอะๆ แล้วก็ ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานหน่อยนะคะ และที่สำคัญที่สุด กด subscribe ช่อง World Ingredient Library และกดกระดิ่งไว้เลยค่ะ เพราะเรายังมีวัตถุดิบระดับโลกอีกมากมายที่รอการเปิดเผยความลับอยู่ แล้วถ้าคุณมีคำถามคาใจเกี่ยวกับโยเกิร์ต หรืออยากให้เราเจาะลึกวัตถุดิบตัวไหนอีก คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พวกเราจะคัดเลือกวัตถุดิบที่น่าสนใจที่สุดมาทำคลิปต่อไปให้คุณได้ชมค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปเติมโปรไบโอติกให้ลำไส้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย